สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมา กินบ๊วย นี่บ๊วยบ๊วยแบบนี้นั่นเองนี่มี มีสี่รส เดี๋ยวไปเริ่มรสแรกเลยรสแรกนี่รสเอิ่มแบบนี้ นี่เม็ดก็จะประมาณนี้ มัน มันหวานเจี๊ยบเหรออันนี้ อันนี้มันหวานมันไม่เปรี้ยว ต่อไป แบบนี้ นี่เม็ดก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ออกเปรี้ยวๆอันนี้ออกเปรี้ยวๆนิดๆ ไป สีฟ้า นี่ เรามาเก็บกัน อันนี้มันจะแข็งๆนิดนึง หืม อันนี้เม็ดอันนี้เม็ดแบบเม็ดใหญ่มาก ใหญ่ เม็ดใหญ่แต่เนื้อน้อย ต่อไปรสแบบนี้ หน้าตาแบบโอ้โห นี่แบบนี่คือเนื้อเยอะแต่เม็ดเม็ดก็ใหญ่เนื้อก็เยอะ อันนี้เปรี้ยวๆอันนี้เปรี้ยว อืมอร่อย อร่อยจริงๆอันนี้ หมดแล้วทุกคน เดี๋ยว คลิปหน้าจะมารีวิวขนมอะไรอีก รอติดตามชมได้เลยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย